สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้เฟิร์นมากิน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ พริกแดงๆใส่กุ้งสะดุ้งด้วยนะคะ มาจ้ามากินด้วยกันเลย ขออนุญาตแนะนำผักกันจองจ้า แนะนำทีละผักนะคะ เส้นเหนียวนุ่ม ถั่วฝักยาว ผักกันจองแซ่บๆค่ะ ดอกแคลวก ดอกกำลังกินเลยค่ะทุกคน มะเขือพวง ยอดมะระขี้นกค่ะ งามงามค่ะทุกคน ฝนตกเนาะ นี่ค่ะ ว้าว น่ากินไหมคะ ผักบุ้งบ้านลวกค่ะ ม้วนคำใหญ่ๆเลย มะเขือพวงอ่อนมาก กุ้งค่ะ ลืมชะอมไปได้ไงทุกคน ชะอมลวกค่ะ นี่จ้ะ คุยขนมจีน พันพัน ขนมจีนเข้ากันมากเลยค่ะ กับขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเนาะ กุ้งคือแบบว่าเด้งกรอบ กุ้งสดๆเลยนะคะ มักไผ่มักมันนะคะ ชอบไผ่ชอบมันเนอะ อร่อยอร่อยค่ะ เส้นยาวเหนียวนุ่มมาก อันนี้เป็น อันนี้ค่ะ ขนมจีนอบแห้ง ของอิล่าพากินนะคะ สั่งมาชิม เส้นเหนียวนุ่มแซ่บค่ะ <laughs> กับผักกาดจองก็แซ่บค่ะทุกคน อร่อย กินแบบนี้คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงน้อง คิดถึงป้า <laughs> ป้าชอบดูค่ะ ป้าชอบกิน คิดถึงคนที่บ้าน <laughs> เป็นคนใต้แต่ชอบอาหารอีสานค่ะทุกคน เสียงฝนตก ขออภัยนะคะ ผักติดฟัน ตกแรงมาก แมลงวันเยอะๆค่ะ ม้วนเลยจ้ะ ทุกคนว่าเฟิร์นจะเอาเข้าปากได้ไหม <laughs> มันใหญ่มากนะ ตกมาเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่า เมื่อเช้าเนี้ย โอ๊ยละอองฝน เมื่อเช้าเนี้ยค่ะ สมุทรสาคร แล้วก็เขตปริมณฑลกรุงเทพมหานครน่ะ คือฝุ่นเยอะมาก มองไปตอนเช้ามืดเนี่ย ไปส่งลูกที่โรงเรียนก็คิดว่ามันเป็นหมอกนะทุกคน เพราะเมื่อวานนะฝนตกทั้งวันเลย ที่สมุทรสาครนะคะ อยู่เขตปริมณฑลใกล้กรุงเทพ แล้วนี้ไปส่งลูก โอ้โห คิดว่าหมอกที่ไหนได้ ฝุ่นค่ะทุกคน หนามาก อันนี้ดีแล้วล่ะตกมันจะได้ชะล้างฝุ่นออกไปนะคะ มาค่ะ ผักเยอะมากจริงๆค่ะ เฟิร์นกินไม่หมด นี่หน่อไม้อ่อนๆ ขออภัยทุกคนนะคะ เอ๊ะ ย่าต้มไว้ มันยังขมอยู่ กินไม่ได้ค่ะทุกคน มันขม มันยังไม่จืด สวยใช่ไหม หน่อไม้ขมมันขมมากนะทุกคน ถ้ามันยังต้มแล้วมันยังไม่จืดอ่ะ อันนี้มันก็จะเป็นผักบ้านๆนะคะ ผักที่แบบว่า เฟิร์นหาเก็บ จะมีเลดิสเนี่ยค่ะที่ซื้อ กับถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแม่เขาซื้อมา แกงส้ม เหลือ ซื้อแรดิช ชะอมก็ตัดเอง แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะทุกคน เฟิร์นยังไม่ได้กินให้ดู ผงชูรส ผักผงชูรส ยอดมะระ ผมปีที่บ้าน อ๋อ ผักการจองซื้อค่ะ มะเขือพวงเก็บที่บ้าน หน่อไม้ต้นบ้านเราเอง แต่ขมกินไม่ได้ค่ะทุกคน มันยังขมมาก ผักบุ้งไปเดินเก็บเอง ดอกแครต้นที่บ้าน เฟิร์นชอบกินผักบ้านๆค่ะทุกคน ไม่ชอบกินผักซื้อ ไม่ชอบกินผักที่มันซื้อ ที่ซื้อเหมือนอย่างคะน้ากะหล่ำปีอะไรเงี้ย ถามว่ากินได้ไหมกินได้ แต่ชอบผักบ้านๆแบบนี้มากกว่า ยังขมหน่อไม้อยู่เลยคุณ ยังขมหน่อไม้อยู่เลยค่ะ มันจ้าปะ คลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีเฟิร์นไม่ได้มัดผมนะ เพราะว่า เพิ่งสระผมมาใหม่ๆ ไม่อยากจะมัดมันนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ เดี๋ยวไว้มื้อหลังมากิน ยอดมะระ กับเมนูอื่นให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ